ขอเสียงกรี๊ดคู่จิ้นทั้งคู่อีกครั้งด้วยครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห ดีจริงๆเนาะตัวเองเนาะ
โอ้ยดีจริงๆเลยอ่ะ
ดีมากๆจ๋า
แต่ตัวเอง เขากรี๊ดกันขนาดเนี้ยเราเห็นนายอ่ะไปเดินกับน้องไม้ได้ยังไง
มันเป็นเรื่องของการแสดงอ่ะมันไม่มีอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อย่ามีพิรุธดิ
เฮ้ยใครมีพิรุธบ้าหรือเปล่าใครจะไปมีพิรุธ ว้าพิรุธตรงไหนวะตัวเองใจเย็นก่อนนะคือมันเป็นเรื่องของการแสดงเข้าใจป่ะ เอาเขาบอกให้จูบเองจูบเอง เขาไม่ได้บอกว่าให้จูบเองเขาบอกให้จูบจริงอ๋อให้จูบจริง โอ้
เอ้าแล้วเมื่อกี้ไม่จริงยังไงอ่ะ
เออ เขามีท่าทางด้วยมาเดี๋ยว
เดี๋ยว
เขาบอกมันยังไม่ดี
เมื่อกี้ผมเห็นเขาทำเนี่ยฮะ นี่เอามาประกบกัน แล้วมีอะไรไม่รู้สอดเข้ามาด้วย
เป็นเทคนิค
อ่ะ
มันคืออะไร
มันเป็นเทคนิคเป็นเทคนิค
เอางี้เอางี้เอาจูบจริงเอาลิ้นหรือเอาไม่มีลิ้น
ท็อป late ไป late ไป
เหรอ
แก cut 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 เอาใหม่เอาใหม่3 2 1 action
เอาจูบจริงโอ้ยแล้วจะไปยังไงล่ะทีนี้
เดี๋ยวเอาจริงๆนะ คือเนี่ยเมื่อกี้จูบไปแล้วแต่
ฮะ
ถ้าอยากเห็นมากกว่านี้อดใจรอตอนซีซั่น2ได้ป่ะครับ
เออ
อยากรู้ว่า จะรอกันได้หรือเปล่าครับ
อ้อนแฟนๆขนาดนี้ตัวเองจริงๆเมื่อกี้เราก็อยากร้องเพลงบ้างอะ
โอ๊ย
แต่ว่าเราไปบอกเขาเว้ยว่าเราแบบอยากร้องหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือเขาไม่ให้เราร้อง
เอางี้ตอนนี้เนี่ยเปิดโอกาสให้ท็อปกับพี่แพรวร้องเลย
บ้านของพี่ทำนา
โอ๊ย
พอใจแล้ววันนี้ได้ร้องเพลงนี้พอใจแล้ว
พอใจแล้วแค่นี้แหละ
ไม่แต่จริงๆร้องไม่ได้เพราะมันดูไม่ค่อยเข้ากับคอนเสิร์ตเราเท่าไหร่
ฮอร์โมนซีรีส์มาปลูกข้าวปลูกเกลือก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ เอามาเข้าเรื่องจูบต่อไป
จากที่เห็นนะตัวเอง
แต่ จ๋า
ฮอร์โมนซีรีส์ของเราเนี่ยมีคู่จิ้นให้กรี๊ดเยอะมาก
จริงๆและคือแบบคือเนี่ยมากันเท่าไหร่พันกว่าคนจิ้นทุกคนเลย ไหนใครไม่จิ้นบ้าง ไม่มีเลยอ่ะแล้วใครจิ้นบ้าง ไอ้จิ้นนี่ไม่เท่าไหร่ จิ้นมันไปแค่ขั้นเริ่มพอจิ้นปุ๊บไปฟินใครฟินบ้าง
ทำไมคนฟินยกมือกันไม่กี่คนเองไม่เห็นมือคนฟินเลยใครฟินบ้าง
บน BTS ยกนี้เลย กูไม่ไปแล้วบ้านไม่ไปกูดูอยู่ตรงนี้แล้ว
อยากบอกว่า อยากบอกว่า ปลื้มใจกับคนตรงนั้นจังเลยที่คุณไฟกลางโลกกันขนาดนั้นน่ะ
สุดยอดขอเสียงด้วยหน่อย แต่ว่าสิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากกว่านะครับคือเรื่องเสียงของพี่พีชพัชระ ผมไม่คิดเลยว่า เขาจะสามารถร้องเพลงได้ผมถามจริงพี่พีชคุณมีใครมาติวให้หรือเปล่า
มีคิดมากมีคิดมาก
แล้ว รู้สึกว่าสาวคนนั้นเนี่ยจะเป็นเดอะสตาร์ด้วย
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ
จ๋าอะไรต่อ
ถ้าจำไม่ผิดนี่ซีซั่น 7 ด้วยนะ
เอาว่ะ เอาว่ะ
อันนี้จะเล่นกันอย่างนี้ใช่ไหม
เล่นอย่างนี้แหละ
จริงก็บอกไปเลยว่าเป็นน็อต
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ต้องอยู่ในมูดเกรงใจแล้วแหละ
คือมีแบบว่าให้กำลังใจหรือว่าให้คำปรึกษาอะไรกันบ้างไหม
มีแนะนำนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเรื่องความสามารถผมดีอยู่แล้วฮะ คือจะบอกว่าร้องเพลงดีมาก จากใครเคยดู SuckSeed บ้าง เคยดูนะเคยดูนะเฮ้ยร้องดีนะ
ร้องดี
มาคอนเสิร์ตนี้ก็เลยร้องดีกว่าเดิมเลย
เอางี้ อยากให้พีทรำลึกวัยไปตอน SuckSeed หน่อย ขอแบบบ้าๆแบบ SuckSeed ให้คนดูนะ คิดถึงไหม คิดถึงไหม